ชื่อเจนะครับวัชระธนพัฒน์มกรนะครับเป็นตัวแทนผู้บริหารของบริษัท P.K.M.T (2002) นะครับ ก็บริษัทเราก็ดำเนินธุรกิจมา 20 ปีแล้วนะครับ ขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับลูกค้าหลักของเราเช่นUnilever นะครับ Nestle นะครับ DKSH นะครับแล้วก็ Linfox ครับ ก็เรามีรถประมาณ 800 ทะเบียนนะครับ คนขับประมาณ 600 คนนะครับก็ในช่วง 2-3 ปีมานี้นะครับเราก็อยู่ในช่วงโควิดนะครับก็มีนำนวัตกรรมใหม่ๆมาช่วยมากขึ้นนะครับในเรื่องของการขนส่งเช่น Electronic Proof of Delivery นะครับซึ่งหลายๆลูกค้าก็นำมาให้ใช้เพื่อ tracking การขนส่งสินค้านะครับแล้วก็เราก็ปรับปรุงประสิทธิภาพเรื่องงานซ่อมบำรุงแล้วก็ช่วย หาโปรเจกต์ใหม่ๆเพื่อลดต้นทุนค่าขนส่งนะครับมีนวัตกรรมที่ทาง Michelin เข้ามาแนะนำกับทางเรานะครับเช่นการเซาะร่องยางนะครับการเซาะร่องยางก็จะทำให้ยางสามารถใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นและตอบสนองตอบโจทย์ที่ว่าเราจะหาโปรเจกต์ใหม่ๆเพื่อลดต้นทุนของบริษัทครับเมื่อตั้งแต่ต้นปีทาง Michelin มานำเสนอตอนเดือนมีนาครับเราก็เริ่มใช้แล้วครับเหตุผลที่เราเลือกนะครับก็เพราะว่าเราเชื่อมั่นในโครงยางของ Michelin ครับว่าสามารถ เซาะร่องยางได้ครับทำให้การยึดเกาะได้ดีขึ้นด้วยความลึกของดอกยางที่มีมากขึ้นทำให้ผิวสัมผัสกับถนนได้ดีขึ้นและในช่วงฤดูฝนที่ผ่านมาด้วยดอกยางที่ลึกนะครับมันสามารถทำให้รีดน้ำได้เร็วขึ้นลดความเสี่ยงของเกิดอาการเหินน้ำหรือไฮโดรเพลนนะครับรวมถึงทำให้ระยะเบรกสั้นลงด้วยครับก็ด้วยยาง Michelin นะครับเป็นยางที่มีประสิทธิภาพดีนะครับสามารถใช้งานได้ยาวนานลดปัญหาเรื่องการซ่อมบำรุงครับแล้วก็ยาง Michelin เนี่ยมีหลายชีวิตครับสมมุติเราไปเซาะร่องยางเนี่ยเราก็สามารถวิ่งได้ยาวนานขึ้นเราได้ trace ในระบบของเราว่ารถคันนี้วิ่งไปถึง 36,000 กิโลครับประหยัดค่าขนส่งมากถึง 25% เรื่องของน้ำมันก็ประหยัดไปด้วยนะครับด้วยต้นทุนที่ต่ำนะครับเราสามารถไปแข่งขันกับทางขนส่งอื่นๆได้ครับหลังจากเราใช้มาได้ประมาณครึ่งปีนะครับทำให้เรายิ่งเชื่อมั่นกับทาง Michelin มากขึ้นครับเฟสถัดไปที่เราคุยกันนะครับเราก็จะคัดโครงยางที่ผ่านมาตรฐานของ Michelin เพื่อมาคัดแล้วก็มาเซาะร่องยางแล้วเก็บในสต็อกเพื่อหมุนเวียนเพื่อเปลี่ยนให้กับรถคันอื่นๆครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาตอนเซาะร่องยางครับเพราะว่าเราเชื่อมั่นในประสิทธิภาพของยาง Michelin ครับจะใช้ Michelin ต่อไปครับแล้วก็ยินดีนะครับถ้ามีทาง Michelin มีโปรเจกต์ใหม่ๆมานำเสนอเพื่อช่วยลดต้นทุนในเรื่องของค่าขนส่งครับ